การรับสมัครนักศึกษาในรอบ Admission จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบห้า พฤษภาคมนี้แล้วนะคะ ซึ่งในปีนี้หลักสูตรธุรกิจจีนอาเซียน มหาวิทยาลัยสวนดุสิต จะรับสมัครนักศึกษาในรอบนี้เพิ่ม เพื่อเตรียมส่งไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยกวางซีของจีน ในการศึกษาชั้นปีที่ สาม ค่ะ ภายหลังปิดการรับสมัครในรอบ Portfolio และรอบโควตา หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาธุรกิจระหว่างประเทศ ธุรกิจจีนอาเซียน ยังกันพื้นที่ไว้สำหรับนักเรียนที่ต้องการสมัครในรอบ Admission โดยรอบ Admission ในปีนี้ต้องสมัครผ่านเว็บไซต์ mytcas dot com พร้อมกันทั้ง Admission หนึ่ง และ Admission สอง โดยเกณฑ์การรับสมัครจะใช้เกรดเฉลี่ยสะสมหรือ จี แพ็ก เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองรอบ ขณะที่รอบ Admission หนึ่ง วัดผลจากคะแนน O-Net สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แกต สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ แพท หนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน Admission สอง วัดผลจากคะแนน O-Net สามสิบเปอร์เซ็นต์ แกต สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ แพท หนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับหลักสูตรธุรกิจจีนอาเซียน มหาวิทยาลัยสวนดุสิต มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้มีความสามารถในการดำเนินธุรกิจจีนอาเซียน โดยจะมีการส่งนักศึกษาไปเรียนที่มหาวิทยาลัยกวางสีเมืองหนานหนิงประเทศจีนในชั้นปีที่ สาม และสอนภาษาจีนให้นักศึกษาตั้งแต่ระดับพื้นฐานจนสามารถสื่อสารได้ มีค่าบำรุงการศึกษาเทอมละประมาณ สองหมื่นเก้าพัน บาท เท่ากันทั้งในไทยและจีน นอกจากนี้หากนักศึกษาสามารถสอบวัดระดับภาษาจีน เอส เอส เค ผ่านระดับที่ สาม ขึ้นไปก่อนชั้นปีที่ สาม ยังจะได้รับทุนการศึกษาของจีนอีกด้วย โดยน้องๆที่สนใจการเรียนที่ช่วยเพิ่มศักยภาพทางภาษา ทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษ มีความรู้ด้านธุรกิจระหว่างประเทศ มุ่งเน้นธุรกิจจีนอาเซียน ได้ประสบการณ์การใช้ชีวิตในต่างประเทศ มีเพื่อนชาวต่างชาติ และเรียนจบแล้วสามารถประกอบอาชีพในองค์กรที่ดำเนินธุรกิจระหว่างประเทศ หรือประกอบการค้าอีคอมเมิร์ซระหว่างประเทศ สามารถสมัครได้ที่เว็บไซต์ mytcas dot com และเลือกหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาธุรกิจระหว่างประเทศ ธุรกิจจีนอาเซียน มหาวิทยาลัยสวนดุสิตเป็นลำดับแรก เพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆเช่นนี้ค่ะ